แต่ในวันนี้เธอมีน้ำตาคำว่ารักของเธอมีแต่ความช้ำใจ ไอ้คนอย่างฉันที่มันห่วงใยได้แต่มองจากไกลๆถึงน้ำตา เธอจะทนให้เขาทำร้ายอีกนานแค่ไหนยอมให้เขารังแกหัวใจอีกนานเท่าไรทำไมไม่ถอยออกมาเดินจากเขาไปแล้วมองดูใครที่คอยหวังดี เจ็บกี่ครั้งที่เขาคนนั้นโยนมาให้ไว้กี่พันครั้งที่เขาคนนั้นทำเธอเสียใจแต่เธอยังรักยังหลงไม่ยอมเปิดใจ
แต่แบบเนี้ย
เธอจะทนให้เขาทำร้ายอีกนานแค่ไหน
ได้หรือเปล่า แล้วกันนะ
ยอมให้เขารังแกหัวใจอีกนานเท่าไร
แต่ว่ามันจะ มี อ๋อแล้วถ้าแบบไม่มีสีไม่มีเลยอะ
ทำไมไม่ถอยออกมา เดินจากเขาไปแล้วมองดูใครที่คอยหวังดี
น่าจะได้อยู่ปะมันเป็นคอนซีลเลอร์แบบนี้ โอเคถ้างั้นได้
เจ็บกี่ครั้งที่เขาคนนั้นโยนมาให้ไว้กี่พันครั้งที่เขาคนนั้นทำเธอเสียใจ
หรือไม่ก็ต้อง
แต่เธอยังรักยังหลงไม่ยอมเปิดใจ